ไป เฮ้ย โดนว่ะย่า เฮ้ยย่าตายไป2ดอกเฮ้ยไม่ไปด้วยว่ะไม่ปิวว่ะ ไม่ธรรมดาด้วยว่ะจิเลนโอ้โหโอ้โหโอ้โห ว้า มาได้ มาจิเลน แต่เวลาฮึดหน่อย วู้ ไม่ใช้ด้วยตีอ่ะ แม่ นี่คือบอลเกงกีของพวกเราแห่งจักรวาลที่7ยังไงล่ะ รับไป ไม่จริงนะ บักนะ มันดันกลับไม่ได้ว่ะดันกลับมาได้ อันนี้คุณพ่อ ยังมีพลังเหลือเฟืออยู่แท้ๆ หมัดไคโอ10 เท่า ไม่สิ หมัด ไคโอ20 เท่าเอาไปเลย อันนี้มึงเจ็บแล้วมึงดันกลับเนี่ย น่าจะดันกลับครับ บอลเกงกิ
俺たちをいつも救ってくれた
ไพ่ตายที่ช่วยเรามาโดยตลอด เอาว่าโดน
お前の勝利だ。
แกชนะแล้วจิเลน โอ้โหโดนสวนกลับบอ
悟空
ก็คือ
孫悟空
ส่วนก็คือ โกคูโดนลูกหลงระเบิดจากบอลเกงกิแต่ทว่ามันมีทว่ามันจะให้จังหวะนี้ มาแล้วไงร่างนี้ร่างตึงมาแล้ว สาวนี่อย่างเอาอะ ฉันจะรับรู้พลังนี้เอ้ยจ้า จ้า จ้า อะไรบางอย่าง ต่างมาจากเมื่อกี้
凄まじい熱気を放ってはいるが
มันปล่อยไอร้อนสุดๆไปเลยแต่จิตมันช่างเงียบจนน่าสะพรึงกลัว ตอนที่เราลาไปก่อนฉันเองก็เพิ่งเคยเห็นโกคูเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ มา เฮ้ย อย่างแล้วนะ นี่แหละ Ultra Instinct เฮ้ย เอ้า
終わりにすっぞ。
ทีนี้ก็จบสิ้นสักที ขอโทษครับผมแกจะลอง combat โหไปก่อน ulti ไปแล้วโอ้โหจะเท่ว่ะแกเข้าไหวนั่น ต่างไปจากที่คุณพ่อ
避ける時も同じだ。
ใช่ก็หลบเหมือนเดิมมันเป็นยังไงกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับแกกันได้เจ้าคาคารอต ก็คือ จู่ๆก็แข็งขึ้นเยอะเลยนะก็คือ สุดยอดไปเลย
もしかしたら
ไม่เนี่ยอาจจะเกิดเรื่องที่สุดยอดของโกคูได้นะครับ
素晴らしいことが起こっているかもしれませんよ。
เฮ้ย เอาแล้วนะ วัดไปเลยจังหวะนี้ ร่างนำใจกายนำจิต บ้านะ เป็นไปไม่ได้หรอก มันอยู่ในขั้นนี้แม้แต่พระเจ้าก็ไม่อาจเข้าถึงได้ง่ายๆเอาว่ะโกคูนี่ไปก๊อตแล้วว่ะ
いやはや
อะไรกันเนี่ย เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้แล้วนะครับท่านบิวก็เป็นเรื่องดีอยู่หรอกแต่ว่า
ここまでは良いのですが
ความร้อนนี่มันยังไงกันเนี่ย
どうなりますかね。
ไม่เข้าท่า เฮ้ย เออ
行くぞ
อิกุโซ เอาโดนบ้างไอ้เหี้ย โมจะอ่าน โอ้โห อะไรเมื่อกี้มันบอกว่าอาธรรมไม่มีทางชนะเหรอไม่อาธรรมแล้วเหรอ เฮ้ยโย วู้ วู้ จ้าจ้า จ้า ไม่เบาดิ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ย เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวแล้วผมเปลี่ยนตัวไงวะเนี่ย หรือไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนหรอกแค่ใช้คนเดียวก็เกินพอแล้ว เฮ้ย เหนื่อยเลยกู ซัดเลยเฮ้ย ย่า ยัง เฮ้ย อย่างตึงอ่ะอย่างตึงอ่ะ เร็ว เฮ้ยท่านี้มันหลบง่ายขนาดนี้เลยเนี่ย เดี๋ยว ผมเมื่อยมือแล้ว ร่างนำกายใจนำจิตรอกูก่อน แกไม่ทันฉันหรอก ซัดคนละหมัด เออโหย อ้าว โอ้โห <laughs> อย่างมัน โคตรมันครับโอ้โหเป็นเกมต่อสู้ที่ผม โนหนึ่งเลยเนี้ยต้องยกให้บูลด็อกไอไม่ใช่ครับ Sparking Zero อย่างเดือด แต่เล่นคอมแบทนานๆนี่แบบเก่งมือ <laughs> ปวดมือที่หายเลย เอ้า นี่เซลทำไมกันเนี่ย ถ้าต่อสู้ขั้นสุดที่แยกจิตสำนึกออกจากร่างกายโดยสมบูรณ์แล้วปล่อยให้กายไปตามจิตสำนึกเพื่อหลบหลีกการทุกการโจมตีครับร่างนำใจกายนำจิต โกคูปลุกพลังเช่นนั้นได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น หลังจากนั้นโกคูก็ได้รับพลังจิตจากฟรีเซอร์จนฟื้นพลังขึ้นมาได้ ระหว่างนั้นฮิโตะนักฆ่าพ่ายแพ้กับจิเลนตกออกนอกเวทีประลอง จิเลนเห็นว่าไม่มีผู้แกร่งกล้าที่ตัวเองจะต้องลงมือสู้แล้วจึงมอบหมายการต่อสู้ให้กับพรรคพวกแล้วเริ่มนั่งสมาธิโอ้โหมันชิลจัด แม้โกคูจะฟื้นตัวยังไม่เต็มที่แต่เขาก็กลับเข้าสู่การต่อสู้ไปต่อครับ จะบอกว่าฉันในตอนนี้ ไม่อยู่ในสายตาแกอย่างนั้นเหรอ ขณะนั้นมีผู้ปรากฏต่อ <laughs> มีผู้ปรากฏตัวต่อหน้าโกคู ส่วนก็คือ มาสู้กับฉันสิ ชาวไซย่าคนนั้นกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง คาลิฟ่า ทั้งที่พรรคพวกของเราตกรอบแล้วคนแล้วคนเล่าแต่ฉันกลับทำอะไรไม่ได้เลย ต้องแกร่งขึ้น
あいつらの分まで勝ち残るために
แกร่งขึ้นอีก เพื่อเอาชนะแทน
今よりもっと強くならなきゃなんねえんだ。
พวกมันทุกคน ได้เลย
スーパーサイヤ人2 の先
บอกวิธีแปลงร่างซุปเปอร์ไซยา3ที่เหนือกว่านั้นมาเดี๋ยวนี้
3 ってやつになる方法教えやがれ。
เริ่มคุ้นมือแล้วนะอ่ะ
もちろんだ。
ก็ได้
けど
แต่ว่าอยากแปลง ถ้าอยากแปลงมาไซยา3ก็ชนะใช้ได้ก่อน
やめやがって。
ดูถูกกันนะ สักทีดิ เฮ้ยเร็วไปหน่อยว่ะ มาทั้งสองคนสุดยอดไปเลยนะ กดโดนตอนไหนวะเนี่ย
そろそろ変身した方がいいんじゃないか。
เฮ้ยโอ้โห
本気出す前に
ไม่ได้มัวนะครับผมแค่รัวปุ่มเฉย
そうだな。
เอาสินะ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอะไรตามนั้นก็ได้คืออะไร อยากรู้แล้วเนี่ย ขอโทษที่ให้รอ เอาวะ ย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวนี้ตัวนี้อุ้ยอุ้ย อย่างหรอกนะอย่างหรอกนะ ที่หายแล้ว เต็มเต็มเลยอะ ผมจะไม่อยากใช้ผมอยากใช้คอมเบตสู้ว่ะ ตอนนี้อยากสู้แบบประลองจริงๆเลยอะมา วู้ฮู้ ท่านี้มันหลบมันชินว่ะชินท่านี้แต่ท่านี้ก็เป็นท่าที่แบบคนอื่นเขาหลบง่ายเหลือเกินเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่เบาเลยนี่ เคล เธอจะเอายังไง มาสิเคลแปลงร่างร่างสามด้วยกัน ค่ะ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหคอมแบทผมสู้ไม่ได้จริงว่ะโดนตบผมโดนตบ
私ら二人ががっちり組んだら全宇宙で最
ไปเลย ไปเลย แข็งแกร่งจริงนะเธอเนี่ย ชี้หายแล้ว โอ้โหโดนเหรอ แม่งก็นึกว่าไม่โดน แป๊บนึงแป๊บนึง ไป เฮ้ย โดนว่ะ เฮ้ย ตามไปสองดอก อย่างตึง โอ้โหโดนแบบเล่นคอมแบทบ่อยจนแบบว่าอุ้ย เฮ้ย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  โอ้โหอ้า ทำภารกิจสำเร็จ อันนี้ผมแตก <laughs> อันนี้ต้องเริ่มใหม่ปะเนี่ย ชี้หายเลี้ยวเพิ่มระดับความชำนาญจบแล้วลองใหม่ ลองใหม่ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ยังตึง ยังไง ใช้ซะหน่อยสิ <laughs> ไป อีกดอกโอ้โห จริงๆผมจะใช้อันติลูกก็ได้นะแต่ผมอยากลองฝึกคอมแบทว่ะ อย่างตึงอะครับ เอาล่ะ ผมต้องลดเลือดซะหน่อยสินะ จัดการเลยแล้วกันนะย่า โทษทีนะเคล ฉันไม่มือแล้วน่ะ <laughs> เมย์ บอกเลยใช่ไหมถ้าเราสองคนร่วมมือกันน่ะ จะต้องแกร่งที่สุดในจักรวาลแน่นอน เอาวะ
よし、大会が始まる前に預かったものを出す。それって
ซ้ำไปด้วยทีนึง โอ้ เหนื่อย ดีล่ะสองคน ฮะสองคนพร้อมกัน โอ้ สุดยอดครับอย่างตึงครับทำมาผมรั่วเลย โอ้โห
まさか
อย่าบอกนะว่าเธอน่ะ
ケルと
เคลกับคาลิฟ่า ฟิวชั่นเหรอ เป็นเคฟล่า เคฟล่า ไม่น่าเชื่อ ว่าจะใช้โปตาล่ารวมร่างได้ด้วย เอาว่ะ เอาว่าเป็นร่างฟ้าว่ะก็คูสยาบู รออยู่เลยเจ้าตัวสีฟ้า งั้นทางนี้ก็เอามั่งนะ อ้าวโทษทีรีบกดเกินครับโทษครับ ปลดปล่อยพลังทั้งหมดไปเลย เอา วัดอีกดิวัดอีกดิ มาปะล่ะ อย่างนี้ต่างหากล่ะอ้าวทำอะไรวะบัฟเหรอ สักทีสักทีสักที
この私に手を焼いているようじゃ
นี่อะไรที่ต้องการนี่อะไรที่ต้องการโดนซะหน่อยดิเคปล่า เคปล่า โอ้ เฮ้ย ยังหรอกนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโคตรมันชี้หายแล้ว อ้าวยังเหรอตกใจหมดเลย เฮ้ย ซัดให้ปิวเลยว่ะหมัดไคโอดิ หมัดไคโอเคน โอ้เฮ้ย ให้เกียรติร่างหมัดไคโอเคนด้วย เฮ้ยโอ้โห รัวอย่างมาก ไปเลย
最高。やっぱあんたすげえ。倒しがいがあるぜ。
ว่ายังไงว่ายังไงอุ้ยหมดร่างเคโอแล้วเหรอ หมดแล้วว่ะ เดี๋ยวจะซัดให้ปิวเลย มาเลยแน่จริงแน่จริงก็มาเลย ชี้หายแล้ว โดนปะเนี่ย โอ้โห มาเด้อมาเด้อ มันผมยังจำท่าที่มันเตะขึ้นแล้วตีขึ้นไปต่อไม่ได้อะ เฮ้ย เอ้ย คอมโบผมยังไม่สุดว่ะ ก็คือ ยังไม่จบแค่นี้หรอก อะไรนี่กูคูล้มเหรอ แต่ผมไม่ล้มนะครับ ยังเหนื่อย
悟空のあの姿
โกคูล่างนั่นมัน เอาอ่ะ
見せてもらおうじゃない。
แสดงให้ดูหน่อยสิ
身勝手の
ร่างนำใจกายนำจิตน่ะ เท่ว่ะ แบบนี้ ก็ต้องทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีใส่แกให้หมดไปเลย เอาวะ อ่ะโทษ ถูกไล่ตอนจนดึงพลังที่ดูท่าจะยุ่งยากมาได้แล้วนะครับ น้อยพลังพุ่งพลาดในยามคับขันหรือ
こいつは
เดี๋ยวนี้ก็เอาเรื่องดีนี่ บริการละ ถ้าโดนท่านั้นเข้าจังแล้วก็ ต่อเป็นโกคูก็เถอะเอาว่ะท่าไหนมาดิ ไอเคฟล่า ที่จะใช้พลังจิตทั้งหมดเลยงั้นหรือ พลัง อยู่บนกลางอากาศหลบใช้ไม่พ้นหรอกนะ เอาว่ะ ทำไงต่อครับ ขึ้น เตา ฉันชนะแล้ว อุ้ย เฮ้ย หลบว่ะ ซัดแบบเต็มหน้าว้าววิภาพโคตรสวยครับซีนยังสวย เอาว่ะ โอ้ย โอ้ยรอแล่เลย โกคูไม่เคฟล่าตกรอบตกออกนอกเวทีครับผมและได้รับชัยชนะ แต่ทว่า
それでは
ได้เวลาที่จักรวาลที่2และจักรวาลที่6
消滅でございます。
ต้องสูญสลายไปแล้วนะครับ จ้า อ้าว เรียกกันแรงเนี่ย พวกนี้จักรวาลที่นักรบทุกคนจักรวาลที่นักรบทุกคนแพ้ไปแล้วต้องสูญสลายตามลำดับ และแล้วเหล่านักรบ4คนจากจักรวาลที่3ที่ถูกไล่ต้อนได้รวมร่างกันเป็น อะไรอะอานิลาซ่าโอ้โหเข้ามาจู่โจมครับโอ้โหตัวเบิ่มๆเลย
なんだ
ผมแพ้ตัวเบิ่มๆอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
あいつは。ただ巨大化しただけですよ。見かけ倒しに決まってます。
มาดิ อุ้ย ได้ดิ ต้องเจ็บบ้างแหละมันต้องเจ็บบ้างแหละมันต้องเจ็บบ้างแหละ
こうなったらオーラたち全員で攻撃するしかねえぞ。
อยากรู้ตอนพุ่งเป็นไรไหม ทำได้ไหม เอาไม่ได้อีก
言われなくてもそのつもりだ。
มันจะเป็นเหมือนลิงไหมที่แบบว่า
素早く動いて撹乱し、
ต้องใช้พลังอย่างเดียวอะ
同時に攻撃を加えましょう。
ล้มตึงล้มตึงตัวใหญ่ซะเปล่ามึงอะมานี่ดิ มา
気合い入れ
นี่ดิ
違う。
อุ้ย เต็มเต็มนะเต็มเต็มนะจังหวะนี้คือเต็มเต็มนะ ใส่เลยแล้วกันไอตัวใหญ่ ใส่ไปเลยจังหวะนี้ หลัง พื้น เอา ล่า เอ้าเหมือนจะไม่โดนนะ ขอช้าก่อนช้าก่อน มองไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ
フリーザ、おめえも手貸してくんねえか。
私がですか？
อะไรเนี่ย
やれやれ。
อย่าเลยอย่าเลย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห งัดอะงัดอะงัดกับตัวใหญ่อะ มาดิมาดิ <laughs> ยังตึง
あとは頼んだよ。
18号さん脱落。
ง้างเตะนานก็ไม่ได้เว้ย
第7 宇宙は残りあと5人です。
18号の分までやるしかねえな。
ああ、そのつもりだ。
みんな、行くぞ。
เฮ้ย โอ้โห เอาดิ ยังเหนื่อย
全開で行くぞ。
ไอตัวใหญ่ ผมเลือก อุ้ย เริ่มเหนื่อยแล้ว ว้า อุ้ย อย่างล็อกมาได้มาได้ ปิวชอบแบบตัดแบบเตะปิว โอ้โห โคตรสะใจ <laughs> อันนี้ลาซ่า อย่างตึงละครับ เลเวล15เพิ่มระดับความชำนาญ ผมว่าผมควรไปดูวิธีแบบเปลี่ยนตัวละครไหมแต่นี่มันเรื่องโกคูครับอันนี้มันเรื่องโกคูเราก็ต้องเล่นโกคูสินี่ โกคูและนักรบจักรวาลนักรบจากจักรวาลที่7นะฮะร่วมมือกัน ดันอานิลาซ่าตกเวทีประลองได้สำเร็จศึกประชันพลังเหลือเพียง8นาทีเท่านั้นเหลือเพียง2ทีมคือจักรวาลที่7ของโกคูและจักรวาลที่11ของจิเรนเท่านั้นทบโปแห่งจักรวาลที่11ปลดปล่อยพลังเทพแห่งการทำลายล้างไล่ต้อนเบจิต้าแต่เบจิต้าก็ปลุกพลังใหม่ได้เช่นเดียวกัน
己のプライド一つ守れん負け犬が。
หมาขี้แพ้ที่รักษามาแต่ศักดิ์ศรีของตัวเองน่ะ โอ้โห และแล้วท็อปโปก็ตกรอบไปเหลือแค่จิเลนเพียงคนเดียวเท่านั้น อุ้ย จิเลนต่อว่าท็อปโปว่าหมดสภาพจิเลนต่อว่าท็อปโปว่าหมดสภาพพอเห็นได้เลยว่าเขาไม่เชื่อใจพวกเดียวกันและแล้วพวกเขาบอกโกคูว่า
全てを捨てずにこれほどまでの力を得るとは
ไม่น่าเชื่อว่าจะปลุกพลังได้ถึงขนาดนี้โดยไม่ต้องละทิ้งทุกอย่าง
な。よくぞトップを倒した。
ขอชมเลยว่าแกเก่งที่เอาชนะท็อปโปได้นะ
褒めてやる。いいものを見せてやろう。
แกจะได้ดูของดีเดี๋ยวนี้แหละและแล้วการต่อสู้ระหว่างจิเลนกับโกคูก็ได้เปิดฉากขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ เฮ้อ อหย่างวะ
おお、
โอ้
ジレンが燃えてる。
จิเลนลุกเป็นไฟแล้วอ่ะ
燃えてるね。
ลุกไหม้จริงๆนะ
桁外れの木だな。
จิตแกร่งกล้าคนละเบอร์เลยอ่ะ
化け物か
หมอนี่มัน
あいつは。
สัตว์ประหลาดหรือไงกัน เฮ้ย น้อย
こんな力隠し持っていたとは。
ไม่นึกเลยว่า แอบซ่อนพลังขนาดนี้เอาไว้ โอ้ย
なんというパワーじゃ、
พลังอะไรของมันเนี่ย
ジレンのやつ。
เจ้าจิเลนฮะผู้เฒ่าเต่ากล่าวไว้ว่า
あんなのとまともに戦えるのか、
พวกโกคูจะสู้กับมันได้หรือเปล่าเนี่ย
悟空たちは。
เดี๋ยวชินทางพูดครับ เอาแล้วไงเฮ้ย ไสยบูครับจังหวะนี้
この力。
ลองรับพลังนี้ด้วยไหมโอ้ย มา
仲間がいなくなっていよいよ本気ってわけ。
วัดหน่อยดิ โอ้โห
笑わせるな。
เฮ้ย
そんな傷だらけのお前では俺に勝てん。
なめやがって。
โอ้โหไม่ทันว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
浅はかだ。
โอ้โห
意外にやられた姿が似合う
โอ้โห
じゃないか。
เฮ้ย ไปอ่ะ เฮ้ยไม่ไปด้วยว่ะไม่ฟิวว่ะ ไม่ธรรมดาด้วยว่ะจิเลนโอ้โหโอ้โหโอ้โห ว้า มาได้ มาจิเลน แต่เวลาฮึดหน่อย
全開で行くぞ。
วู้ ไม่ใช้ด้วยตีอ่ะ เฮ้ยไม่พุ่งว่ะ
フリーザ、
โว้
無事だったか。
ここまであなた方にやられて好きにはさせませんよ。
เฮ้ย จีหายแล้ว จีหายแล้ว
浅はかだ。
มาละ เฮ้ย ไม่ยอมหรอกนะ อุ้ย ย่าเอ้ยโหไม่ทันว่ะ ว้า มาดามาดา อ้าวเลยป้ายจีเลน เฮ้ย ว้าย ยา อ้าว
たちの攻撃が
การโจมตีพวกเรา
破られるなんて。
ถูกทะลวง ถูกทะลวงนี่คืออะไรถูกมองออกทะลุทะลวงเงี้ยเหรอ อย่างตึง ปวดแขนแล้วอะ
己の力のなさを恨め。
เลียตัวเองซะเถอะที่ไร้พลังเนี่ย ก้า
悟空、
ก็คือ
ベジータ。
เบจิต้า โอ้โห เฮ้ยชิบหายเลยหมายเลข17รับแทนเลยเหรอ
貴様
แก
何をしている。
ทำอะไรอยู่น่ะ
おめえだけでも
อย่างน้อย
逃げろ。
แกก็หนีไปเถอะ เอาวะเฮ้ย
おい、孫悟空、
ซึงโงคุ
ベジータ、
เบจิต้า
クルーザーを諦めてやったんだ。
ฉันไม่เอาเรือครูซแล้วล่ะ
感謝しろよ。
แกต้องขอบคุณฉันสิ เรือครูซเหรอ
まあ、
อย่างน้อย
少しは休めただろう。
โอ้โหก็ได้พักหน่อยแล้วนะ
誰かのために自分を犠牲にする。
ยอมอุทิศตนเพื่อใครบางคน
これも人間臭くていいな。
ก็มีความเป็นมนุษย์ดีเหมือนกันนะ โอ้โห ในภายใต้ลึกเนี่ยภายใต้จิตสำนึกลึกๆของหมายเลข17ก็มีความเป็นคนดีมากโคตรว่ะ จังหวะนี้แล้วต้องยังไงครับ หมายเลข17ยอมอุทิศตนเพื่อปกป้องโกคูและเบจิต้าฮะแต่โกคูยังขยับไม่ได้เบจิต้าจึงลุกยืนขึ้นเพียงลำพังเอาแล้วมึงเอ้ย เขาเข้าจู่โจมจีเลนอย่างกล้าหาญในสภาพที่แปลงร่างไม่ได้แต่อยู่ในสภาพนั้นก็ไม่มีทางสู้ได้แต่ถึงกระนั้น
俺が勝てなくても
ถึงฉันไม่ชนะ
第七宇宙が勝てばそれでいい。
ขอแค่จักรวาลที่ 7ชนะก็พอ
カカロット、
คาคารอต
あとは
ที่เหลือ
頼んだぞ。
ฝากด้วยนะ เบจิต้าพ่ายแพ้ในการต่อสู้แล้วฝากจิตไว้กับโกคูก่อนที่จะตกจากเวทีประลองไป เมื่อโกคูได้รับจิตนั้นแล้วเขาก็ลุกขึ้นอีกครั้งเพื่อท้าสู้กับจิเลน มา
ベジタ、
เบจิต้า
おめの思い
จะรับอุ้ย สืบทอดเจตจำนงของนายไหน
理解でき
ไม่เข้าใจเลยจริง
お前に託して何に
ๆฝากฝังแกอะไรได้ขึ้นมาความเชื่อใจ
何も生まぬ。
ไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรเลยแกคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ จริงๆมันต้องพุ่งไปต่อได้ครับแต่นี่ผม ยังไม่รู้จุด โอ้ย หายไปซะ โอ้โห มาแล้วมาด้า โอ้ อย่างล็อก ว้า ไม่หรอกนะฉันไม่ช้าไปหรอก นั่นคือขีดจำกัดของแกในสิ่งนั้นตอนนี้อุ๊ย
そしてみんなが
ปีศาจทุกคนฝากความหวังไว้กับฉันฉันจะยอมแพ้ที่นี่ไม่ได้หรอก แม่งเฮ้ย ผมพร้อมลุยแล้วมา คาคาราโต ซุนก็คือ มา ได้รับพลังทุกคนแล้วอ้าว ไอ้สัตว์กูกำลังบิว กำลังขึ้นเลยเมื่อกี้ จิเลนมึงโอ้โห